วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ มีนา นี่ก็ถอด acv40 ทีนี้ทำชุดใหญ่ครับ เปลี่ยนคอยเย็น เปลี่ยน control มาล้างแผงระบบ เฟนเดอร์ ตอนนี้ถอดตู้ครับ ถอดตู้แอร์อยู่ตอนนี้ โอเค ถอดไปเรื่อยครับ ถอดไปเรื่อย acv สี่สิบ Camry อันนี้เติมยาบ่อย มาเที่ยวนี้ control ไม่ดีได้เปลี่ยนทีเดียวนะครับ อันนี้ทำด้านในด้านนอกครับเด็กๆก็ทำมันอยู่ อันนี้ยกคอนโซลหน้าปัดไปแล้วครับ ยกหน้าปัดไปแล้วครับ จะเห็นในข้างในนี้ แต่นี้เราถ่ายมานี่จะไม่ให้ดูรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ ถ่ายให้ดูแค่เป็น แนวทางนี้หน่อยว่าเออเขาอยู่ถอดอย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวนะครับ ไม่รู้ว่าถอดรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นถอดแบบไหนแค่นั้นเอง ยังยังยัง
แล้วผ่าตรงกลาง ผ่าทำไมอ่ะ แล้วผ่าเหรอ คือผ่าผ่ากลับไปนอกไบเอิร์ธไบเอิร์ธ ไอ้นี่พาไป
คอยเย็นสภาพคอยเย็นครับ
แล้วก็ทางนี้
สภาพคอเย็นออกมา
แล้วผ่าแบบนี้อย่างนี้แล้วก็
โอ้ย
ผ่าตรงล่าง
สภาพคอเย็น
ไม่เอาเข้าไป
ดูไม่จืดเลย
นี่ไปล้างแล้วผ่าแล้ว
เอาไปเลยไปเลย เออดูสภาพคอยเย็นนะครับ โอ้โหมาช่วงนี้เจอแต่เหตุการณ์แบบนี้นะครับเพราะว่ามันช่วงโควิด เห็นช่วงโควิดเนี่ยก็ใช้แอลกอฮอล์กันเยอะนะแอลกอฮอล์ฉีดก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นวุ้นเป็นวุ้นเลยเป็นเป็นวุ้นนะครับเป็นวุ้น นี่เป็นเชื้อราเป็นวุ้นเต็มเลยนี่เป็น เป็นเมือกครับเป็นเมือกเป็นวุ้นนะเป็นเมือก นี่เป็นเมือกเป็นเมือก เป็นเมือกนี่ก็เป็นเมือกเป็นเมือก เป็นวุ้นนะฮะเชื้อราเต็มเลย โอเค Camry เอ ซี วี สี่สิบ ข้างนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ ประกอบเรียบร้อย ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง พวงมาลัยพวงมาลัยน็อตน็อตใส่เรียบร้อย ส่วนกลางส่วนกลางเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวฝั่งนู้นนิดหน่อย แล้วก็ เดี๋ยวข้างหน้านี้ประกอบเรียบร้อย ข้างหน้าประกอบเรียบร้อยแล้วข้างหน้า โอเค แผงเผิงใส่เรียบร้อยแล้ว คมคมใส่น้ำยาเรียบร้อย รอสักครู่ ในเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็จะสตาร์ทเครื่อง เปิดแอร์นะครับทีนี้ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับ อ่าสตาร์ทเครื่องไม่ติดเครื่องติดแล้วครับ เฮ้ยอะไรวะ อืม ปึ๊บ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  หกจุดแปด นี่เจ็ดจุดหนึ่งหกจุดแปดหกองศานะ อ่า เข้าไปข้างใน โอเค สึกว่าจะ โตโยต้าแคมรี่ เอส สี่สิบ วันนี้ก็มาอีกแล้วครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้ามีนา เมื่อวานนี้ก็ ถอดไปคันหนึ่งวันนี้ถอดคันหนึ่ง เดี๋ยวทำทริปรวมนะครับรุ่นนี้ ก่อนอื่นแล้วก็ต้องสตาร์ทเครื่องตรวจสอบก่อน ว่ามีอะไรผิดปกติไหมก่อนจะถอด นะครับ ได้กลิ่นเหม็นๆนะข้างในเนี่ย ไฟฟ้า ขึ้นลงอัตโนมัติโอเค ไฟถอยไม่มีกล้องเออมีมาช้าจัง ถอยมีกล้องโอเคครับต้องตรวจสอบก่อนให้เวลานั้น อ่าโอเค ปัญหา อ่า มีกล่อง อะไรใส่เข้ามาเพิ่มนะเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นกล่องอะไรนะครับถึงจะถอดออกเลย เพราะมันถอดเจ๊ไม่ได้
หมุนนะหมุนแค่นะ ไม่อะไร เนี่ยไม่ออกว่ะ
ติดอะไรมา อันนี้ก็ถอดไปเรื่อยๆนะครับถอดไปเรื่อยๆแล้ว เอ ซี วี ห้าเอ้ยสี่ศูนย์ ช่วงนี้จะมาบ่อยครับ เอ ซี สี่ศูนย์ นี่มาเยอะ เมื่อวานนี้ก็มาสองคันนะครับเมื่อวานนี้ วันนี้มาอีกคันเมื่อวานนี้มาพร้อมกันคันนี้ก็มาพร้อมกันแต่เขาเมื่อวานเขาไม่ทำ มาวันนี้เมื่อวานนี้ก็มาเช็คแล้วทีหนึ่งแล้วคันนี้ นะครับ วันนี้เลยมา เอ่อทำเมื่อวานประมาณ เมื่อวานมีสามคันท่านี้คันนี้ ว่ารุ่นนี้เมื่อวานนี้เข้าสามคันคันนี้คันที่สามแต่เมื่อวานเขาไม่ทำเขามาทำวันนี้นะครับ อันนี้ทำชุดใหญ่เหมือนกันครับเป็นคอยเย็น control วาล์วล้างแผงระบบเปลี่ยนวาล์วเป็นเออร์ นะครับเพราะมันเริ่มนานแล้ว ทำทีเดียวจบครับใช้นานๆทำทีเดียวจบใช้นานๆ โอเคเดี๋ยวผมทำงานต่อกัน อันนี้ก็ถอด โดนโซนน้ำปัดไปแล้วเมื่อวานสีขาว วันนี้สีดำครับ จากขาวมาดำ แค่ แคมรี่ เอ ซี วี สี่ศูนย์ <coughs> นี่ถอดมาแล้ว
เขาทั่วไปสามปีไม่รู้ไปไหน
โอ้เชื้อราเต็มเลยนะครับเนี่ยเชื้อราในความชื้น
ยังไงสองตัวสีขาวอ่ะเหมือนกันหมดแหละ
เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้นะครับ
นี่
นี่ถอดมาคันก่อนเนี่ยเชื้อรานี่เต็มเหมือนกัน
ไหลไปสองตัวแหละ
ไอ้คือสกปรกก็เชื้อรานะครับเชื้อรา
แล้วเนี่ยมาไม่เอานี่ออกด้วยล้างมาด้วย เนี่ยไปตากตรงนี้ล้างมาด้วย
ดูคอยเย็นหน่อย
ผมบอกก็ล้างด้วย
ในสภาพคอยเย็นนะครับ เดี๋ยวดูมันมีแต่เชื้อราทั้งนั้นเลย ตัวนี้คอยเย็นรั่วนะครับตัวนี้ ด้านออก เออ ตัวนี้ผ่านการล้างแอร์โฟมาครับเนี่ยน้ำยาตกค้าง ขาวๆนี่คือ สาร ที่เขาล้างมาแล้วมันตกค้าง ล้างแอร์โฟมา โอเคดูอัดลมเช็ครั่วดู
มันไม่มีเสียงเลยเหรอพี่
รั่วนะครับมองเห็นเลย รั่วนะครับรั่ว จุดนี้นะขึ้นมาปั๊บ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  มาจุดนี้ เห็นนะครับเห็นนะฮะมองเห็นไหมครับ ขึ้นเป็นสาย เล็กๆนิดเดียว นี่ นิดเดียวโอเครั่ว เดี๋ยวเราล้างเราทำการทำความสะอาดนะครับ เอาโฟมลงฆ่าเชื้อ เชื้อราเชื้อราโอเคทำความสะอาด โอเคทำความสะอาดให้แล้วครับ ทำความสะอาดให้แล้วครับ มาทุกคันเราต้องทำความสะอาดทุกคันนะครับไม่ใช่ว่าคันนี้คันเดียวทุกคันนี้ โอเคจากนั้นเราก็อย่าลืมเอาอะไรมาคุมมาตรงนี้ด้วย เพราะไอ้ตัวนี้มันชอบ มาทิ่มกับไอ้ตัว นี่เป็นรอยหมดนะครับ เราเอาผ้าคลุมไว้หน่อย มันมาทิ่มไอ้ตัวข้อฝาข้อพวงมาลัยเป็นรอยหมด อ่า โอเคนะครับตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ นะใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปที่ทางเรียบร้อย นะครับ Camry เอ ซี วี สี่สิบ จับพวงมาลัยหน่อย อ่า อันนี้มาบ่อยครับ เอ ซี สี่สิบ อืม ประกอบเรียบร้อย นี่ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเติมยาเรียบร้อยแล้ว เติมยาเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยแล้วครับ Camry เอ ซี วี สี่สิบ ตัวนี้ จะมาเยอะมากนะครับ ที่นี่เยอะมาก แอร์ตัด ตัวนั้นตัวตั้งสายพานนะครับตัวตั้งสายพาน ตอนนี้เปลี่ยนคอยเย็นถอดถ่ายเปลี่ยน control วาล์วล้างแผงระบบ เปลี่ยนเด้อนะครับ เปลี่ยนคอยเย็น เปลี่ยนวาล์ว โอเค